เนี่ยนะคะจะพูดถึงเรื่องของคนที่ลังเลค่ะว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศดีไหมหรือว่าจะอยู่ที่ไทยต่อไปดี คือจริงๆแล้วค่ะมันไม่มีอะไรถูกแล้วก็ไม่มีอะไรผิดเนาะแต่ว่าด้วยความที่ขอแชร์จากประสบการณ์ของคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศมาก่อนละกันค่ะว่าการไปอยู่ต่างประเทศอะมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยแต่มันเป็นอะไรที่มีความ challenge เราตลอดเวลาหมายถึงว่าหลายๆเรื่องในทุกๆด้านทุกมุมเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาที่อยู่ของการปรับตัวเรื่องอากาศเรื่องความสัมพันธ์เรื่องต่างๆเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราจะต้องกลับมาตั้งธงใหม่ทุกๆครั้งเลยว่าเฮ้ยทุกครั้งที่เราอยากกลับไทยเราจะมีความรู้สึกว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไรเรามาที่นี่เพื่ออะไรเรามาที่นี่เพื่ออะไรหรือหรืออะไรเป็นสิ่งที่เราอยากสำเร็จหรือว่าเป็นสิ่งอะไรที่เราอยากเรียนรู้บางครั้งอะค่ะปลายทางมันอาจจะไม่สำเร็จหรอกแต่ว่าระหว่างทางอะค่ะมันคือการได้เติบโตมันคือการได้เรียนรู้แล้วมันคือการแบบได้เปิดโลกกว้างถ้าหากว่าเราอะค่ะไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาก่อนอะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนมีมุมมองที่เปิดโลกกว้างยอมรับความหลากหลายแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบเราไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยมองว่าถ้าเป้าหมายปลายทางของคุณนะคะยกตัวอย่างนะถ้าแบบมีเป้าหมายว่าแบบอยากพัฒนาภาษาอ่ะอย่างเงี้ยก็ก็แนะนำให้ไปเพราะว่าจากส่วนตัวนะจากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราได้แบบถ้าเป็น ไอเอลส์ ก็ประมาณสี่ประมาณนี้มั้งแต่ตอนเนี้ยคือประมาณ หกจุดห้า ค่ะก็เพิ่มมาค่อนข้างมากเนาะเพราะจากการสื่อสารทุกๆวันน่ะมันก็เลยมีความคุ้นเคยเคยชินจากตอนแรกที่แบบไปธนาคารใช่ปะก็แบงก์ก็บอกว่าคุณต้องการล่ามไหมคือแบบตอนนั้นก็ก็รู้สึกอายว่าเอ้ยจริงๆฉันก็พูดได้อยู่นะแต่คือแบบตอนนั้นมันอาจจะมีความอองๆที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าสื่อสารหรือเปล่าคือทางแบงก์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตามล่ามให้คุณอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ตอนนั้นก็เลยแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดหมายถึงว่าไม่ต้องไม่ต้องการล่ามแล้วค่ะก็สามารถสื่อสารคุยกับแบงก์ได้ตรงๆประการที่สองก็คือในเรื่องของแบบเอ่อนั่นภาษาเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นเป้าหมายเรื่องของการย้ายประเทศอะค่ะอันเนี้ยก็อยากให้ดูปลายทางประเทศดีๆว่ากฎเขาเป็นยังไงเนาะเพราะอย่างประเทศแคนาดาเนี่ยกฎเขาเปลี่ยนบ่อยมากเปลี่ยนบางทีจนตามไม่ทันเลยด้วยซ้ำถ้าหากว่าคุณมีคนที่นู่นอยู่แล้วหมายถึงว่าคนที่แบบคนที่แต่งงานด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงกว่าคนอื่นๆเนาะเพราะว่าถ้าอย่างตอนนี้เองอะค่ะถ้าแบบไปทางสายอาชีพที่แบบแม้กระทั่งอาชีพที่คิดว่าง่ายแล้วอะก็ยังยากยกตัวอย่างเช่นพยาบาลแต่ก่อนมันเคยง่ายกว่านี้หรือแบบ healthcare มันเคยง่ายกว่านี้แต่ตอนนี้ก็คือยากไปหมดแล้วนะคะสามก็คือถ้าหากคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาทักษะการเรียนหรือแบบเพื่อต่อยอดทักษะอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นการมองว่ามันการที่ได้ไปเรียนต่อหรือการที่ได้ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศอะค่ะมันก็เป็นการต่อยอดระดับหนึ่งซึ่ง เราไม่สามารถที่จะหาประสบการณ์ต่างๆได้ในไทย ยกตัวอย่างเช่นแบบเราไม่สามารถหาเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมงานได้แบบหลากหลายชาติมากขนาดนี้ก็ได้ หรือแบบประสบการณ์ต่างๆ คือพูดไม่ถูกอะ แต่ประมาณว่าการทำงานต่างประเทศมันไม่ได้เหมือนกับการทำงานที่ไทยอยู่แล้วนะคะ ทั้งด้วยของวัฒนธรรม ทั้งด้วยสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆ อืม เราก็เลยมองคิดมองว่ามันขึ้น สรุปนะก็คือมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไร แล้วก็ระหว่างทางอะค่ะ มันคือการเติบโตเสมอ ไม่ว่าตอนนี้จะยังเลือกอยู่ที่ไทย หรือว่าตอนนี้จะเลือกไปอยู่ต่างประเทศอะค่ะ มันก็ดีหมดในเรื่องของความต้องการส่วนตัวเนาะ บางคนอยู่ที่ไทยอาจจะรู้สึกว่า เออ มันสบาย มันคอมฟอร์ต มันได้อยู่ใกล้ครอบครัว มันเป็นสิ่งที่แบบ นี่แหละคือสิ่งเป้าหมายชีวิตของฉัน คือ คือฉันอยากไปอยู่ครอบครัวเนาะ แต่แบบ เราบางคนอาจจะอยากพาครอบครัวไปอยู่ที่นู่นก็ได้ เราก็ไม่ เราก็เลยมองว่ามันหลายๆด้านเลยนะคะ เอ่อ มีอะไรอยากฝากท้ายให้กับคนที่แบบกำลังคิดว่าจะไปไม่ไปดี <laughs> เรามีเทคนิคนึงอะ เราไม่ แล้วเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะได้ผลนะ ก็คือบางครั้งเราอาจจะต้องใช้ gut feeling บ้าง ใน gut feeling อะ มันคือความรู้สึกสัญชาตญาณที่แบบ <laughs> พูดเวอร์จัง มันคือความรู้สึก ความ ความรู้สึกที่มันไม่ใช่ ที่มันพูดยังไงดีอะ เพราะสัญชาตญาณก็ไม่เชิง แต่มันคือมันสิ่งที่มันอยู่ข้างข้างในในใจเรา อาจจะถามตัวเองก่อนนอน หรือว่าตอนตื่นนอนก็ได้นะว่า เออ จริงๆเราอยากจะไปตรงนู้นไหม บางทีการให้ การให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ จิตใต้สำนึกอะทำงาน หรือการ การให้จิตตัด จิตใต้สำนึกตัดสินใจอะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำ บางครั้งอะค่ะ สิ่งที่เราเลือกอะ มันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราเลือกเส้นทางนี้แล้วมันผิด มันดูแบบ มันมีความล้มเหลวเป็นไปหมดเลยอะ แต่คุณรู้ไหมคะ เราเชื่อเสมอนะว่า การที่เราได้ล้มเหลวอะ มันคือการเรียนรู้เว้ย เพราะคนเราอะ มันมันจะไม่มีวันโตได้ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว คุณไม่ได้แบบผ่านการเติบโต ผ่านการผ่านโลกอะไรมา อย่างเราเหมือนกัน อย่างที่เรามาเล่าเรื่องการถูกไล่ออก การนู่นการนี่อะไรเงี้ย มันก็คือชีวิตคนคนหนึ่งที่มันจะเจอได้อะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงที่แบบ เอ้ย เกิดมาแล้วสำเร็จทุกอย่างอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ชีวิตค่ะ ชีวิตมันคือการแบบนี้แหละ การได้เติบโต การได้เรียนรู้ แล้วก็การก้าวไปข้างหน้า ต่อให้วันนี้คุณยังไม่สำเร็จอะไรอะ แต่ถ้าวันเนี้ยคุณได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ได้คุณได้เติบโต คุณได้ คุณได้เกิดมาแล้วคุณได้เรียนรู้จากสิ่งสิ่งนั้นน่ะ นี่คือที่สุดของชีวิตละ จริงๆนะ เราแค่รู้สึกว่าแค่การเกิดมาได้เรียนรู้ได้เติบโตได้พัฒนาจิตไปเรื่อยๆ นี่มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ โอ๊ย อยู่ๆก็พูดถึงชีวิตเฉยเลย แต่ว่าคลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อ เราไม่อยากตัดต่อ เราอยากพูดเรียวๆแบบนี้แหละ ก็เหมือนพูดให้กับเพื่อนฟัง ไม่รู้เหมือนกันว่าคนมีคนฟังจบไหม แต่เราก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าหมดเวลา <laughs> นะคะ อ่า โอเค มีเรื่องอะไรอีกที่อยากจะบอกเหรอ คิดก่อนนะ ยังคิดไม่ออก แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ ถ้าหากก็ไปแคนาดาใช่ปะ ก็ต้องปรับตัวถึงเรื่องความหนาวที่แบบหนาวมากๆ ถ้าหากไปอยู่เมืองที่แบบฝั่งโตลอนโต ฝั่งมอนทรีออล อะไรเงี้ย มันก็จะแบบหนาวมาก แล้วก็จริงๆหนาวทุกเมืองค่ะ ยกเว้นแวนคูเวอร์ก็จะอบอุ่นขึ้นมาหน่อย อบอุ่นที่ว่าหนาวที่สุดก็ประมาณลบห้าลบสิบก็เกิดขึ้นได้ แต่เรารู้สึกว่า บางครั้งอะแวนคูเวอร์มันก็แบบหนาวแบบหนาวฝนอะหนาวลมหนาวแดดเนาะ มันแบบมันจะมีสภาพอากาศที่แบบ สภาพอากาศที่แบบรู้สึกว่ามันพอมันมีมันมีทั้งมันมีทั้งมันมีทั้งแดดเอ้ยไม่ใช่มันมีทั้งฝนมันมีทั้งแบบอากาศเย็นอะมันบางทีมันรู้สึกว่ามันหนาวกว่าอากาศหนาวที่ที่โตลอนโตอีกอะอืม แล้วก็ ส่วนส่วนพวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงเหรอเราคิดว่าเครื่องปรุงที่แคนาดาก็มีเกือบหมดแล้วแต่ว่าพกไปเองก็ดีเพราะบางทีเขาก็ขายแพงอยู่เนาะ พวกสามเกลออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่นู่นไม่มีขายแต่ว่ามันก็จะมีรากผักชีผักชีมีขายแต่รากผักชีไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะเราว่ามันก็ปรับตัวได้แต่ว่าสำหรับคนที่แบบชอบมีความคลึกครื้นชอบแบบ ชอบความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเออเรามองว่าให้ไปอยู่เมืองโตลอนโตดีกว่าถ้าเมืองอื่นๆเรารู้สึกว่าแบบค่อนข้างอ่อมอะสำหรับคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวชอบความสงบหรืออะไรเงี้ย อืม บางครั้งอะคือ <laughs> เราก็มีอาการเหมือนกันที่แบบ บางทีรู้สึกว่าเหงาว่าเหงาจังเลยเหงาเหงาแบบเหงาเหมือนโลกนี้อยู่คนตัวคนเดียวทั้งๆที่ไม่ใช่แต่คือด้วยความที่สภาพแวดล้อมอะเขาทำให้แบบเรามีความ individual มากๆหลายๆเรื่องเลยอะอืมมันก็เลยรู้สึกว่าที่ฝั่ง British Columbia ค่อนข้างที่จะสงบมากๆถ้าถ้าข้อชอบนะคะแต่เพราะถ้าชอบความครื้นเครงก็ให้ไปมอนทรีออล โตลอนโตน่าจะตอบโจทย์มากกว่า ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็จะมาคุยไม่คิดเหมือนกันว่าสามารถพูดได้ภายในอุ๊ยแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะพูดให้ครบสิบนาที <laughs> ไม่คงไม่มีใครฟังสิบนาทีหรอกแต่ไม่เป็นไรเราก็จะพูดไปเรื่อยๆเออถ้าอยากจะบอกอีกรอบนึงเหรอก็ สำหรับนักเรียนนะคะให้เตรียมภาษาไว้ถ้าหากภาษายังไม่ได้ก็ไปเรียนที่นู่นแล้วกันเขาคือเรารู้สึกว่าการเรียนภาษาที่นู่นมันค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดมากกว่าการที่เรียนที่ไทยเหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกอะพอมันได้คุยกับเพื่อนทุกวันมันก็จะพัฒนามันก็จะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวเลยอะว่าแบบไปต่างประเทศแล้วแบบ จะแบบพูดไม่ได้มันพูดได้อยู่แล้วเพราะว่ามันบังคับมันเป็นไฟบังคับยกเว้นคุณจะไปอยู่กับคนคนไทยบ้านคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการหาเพื่อนเรามองว่าเวลาที่เราจะ make friend ได้ง่ายที่สุดอะค่ะมันก็คือการเรียนภาษานี่แหละซึ่งแต่ก็จะไม่ได้เพื่อนแคนาเดียนนะสำหรับเราอะได้เพื่อนเพื่อนแคนาเดียนอะคือค่อนข้างยากเลยอะ น่าจะได้จากการไป volunteer หรือแบบการไปทำอาสาสมัครต่างๆมากกว่าอะค่ะแล้วก็เออ เราไม่ค่อยเจอนะบางทีอาจอาจจะมีบ้างในฟิตเนสบ้างนะคะก็ อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะไปอยู่หรือกำลังจะไปหรือกำลังคิดอยู่นะคะ มีคำถามอะไรก็ยินดีตอบยังไงก็ส่งข้อความมาใน The Grace Journey ได้หรือใน ไอ จี Grace ประภาดานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ว้าย ครบสิบนาทีแล้วเก่งมาก